สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ NetworkingMaster นะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ยเราไป Net Day มาเราได้ไปเจอคอนเซปต์เกี่ยวกับ Data Center Switch นะครับคอนเซปต์ที่บอกว่าเนี่ยมีสวิตช์หลาย
อ่า
ๆ ตัว แต่ว่ามองว่าเป็นสวิตช์ตัวเดียวกันเพื่อเพิ่มความเร็วเพิ่มอะไรอย่างนี้ แต่บางคนก็อาจจะยัง นึกไม่ออกว่ามันจะใช้ประโยชน์ได้ยังไงนะครับ วันนี้เราจะมาพูดในภาพที่กว้างขึ้นนะครับ ก็คือจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ virtualization นะครับ และตัว data center switch เนี่ยมันไปเกี่ยวกับ virtualization ยังไงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เรามีกูรูครับ คุณก๊อฟนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายลงรายละเอียดลง detail และ demo ให้ดูด้วยครับ และตอนนี้ข้างหลังผมก็คือเป็นกระดาน topology นะครับที่วันนี้เราจะโชว์ให้ดูว่ามีอะไรมั่ง ซึ่ง เยอะเยอะหลายหลายตัวเหมือนกัน ทีนี้ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญกูรูคุณก๊อฟสาธยายนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยคืออะไรและมันเชื่อมต่อทำงานกันยังไงครับ จัดเลยครับคุณก๊อฟ
ขอบคุณครับผม ก็ topology ที่จะโชว์วันนี้นะครับ ก็อย่างที่คุณเบนพูดไปแล้วนะครับ ก็คือเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ Server Virtualization นะครับ ซึ่ง สิ่งที่เรานำมาโชว์วันนี้ก็คือ Product ของ vmware นั่นเองนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วนะครับว่า vmware มันสามารถที่จะมาตอบโจทย์เรื่อง Virtualization เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่ามันมีฟีเจอร์อะไรบ้างที่ตอบโจทย์เรื่อง Virtualization นะครับ หลักๆแล้วใน lab นี้นะครับผมจะมีเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น Physical Server อยู่ สอง เครื่องนะครับ ก็คือเครื่องที่มี ไอ พี เบอร์ สิบจุดสิบจุดสิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง นะครับ แล้วก็ สองสอง นะครับ ซึ่งข้างในนี้ผมมี guest นะครับที่เป็น vcenter อยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ guest ที่เป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับอยู่ตัวหนึ่งผมจำลองว่าเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ เบอร์ ไอ พี สิบจุดสิบจุดสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองทำฟีเจอร์ฟีเจอร์หนึ่งที่เรียกว่า vmotion นะครับ หรือว่า vm live migration นั่นเอง ก็คือการย้าย host นะครับ หรือว่าเครื่อง guest vm เครื่องนี้ไป start อยู่ที่อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่ physical server อีกเครื่องหนึ่งทันที โดยที่มีผลกระทบกับ user น้อยที่สุดนะครับ โดยที่ network ที่เราให้ traffic ของ vmotion นี้ผ่านนะครับ เป็น Data Center Fabric Solution ของทาง Juniper นั่นเองนะครับ พอดีว่าเราเพิ่งได้รับ lab ตัวนี้มาจากทาง Juniper ตรงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาโชว์ให้ดู
โอเคครับ ก็เดี๋ยวถึงเวลานะครับ ที่เราจะมาสาธิตกันให้เห็นจ่าๆไปเลยว่าทำงานกันยังไงนะครับ โดยคุณก๊อฟ พร้อมที่จะ ลงมือแล้วครับ อยู่หน้าเครื่องแล้วครับ จัดเลยครับคุณก๊อฟ
โอเคครับผม ก็ ในหน้าจอที่เห็นอยู่นี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น vcenter นะครับ ซึ่ง vcenter จริงๆแล้วก็คือเป็นเหมือนตัว management ของ อี เอส เอ็กซ์
อ่า
Server ของทาง Data Center ของเรานั่นเอง
ครับผม
ครับ ทีนี้ ในหน้าจอนะครับจะเห็นว่าเรามีคลัสเตอร์อยู่หนึ่งชุดนะครับ ซึ่งประกอบด้วยเครื่อง Physical Server สอง เครื่องนะครับ ก็คือ สิบจุดสิบจุดสิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง ซึ่งในที่นี้เราใช้เครื่องเซิร์ฟเวอร์เป็น เอช พี Proliant ดี แอล สามสองศูนย์
ครับผม
นะครับแล้วก็อีกเครื่องหนึ่งเป็นจุดสองสองนะครับ ซึ่งเราใช้เป็น เอช พี ProLiant ดี แอล สามแปดศูนย์
ครับผม
อ่าสองเครื่องนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เราจำลองเอาไว้ว่าเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์เบอร์จุดห้าศูนย์
อ่า
อ่าหนึ่งเครื่อง แล้วก็ตรงนี้เป็น vcenter ก็คือเป็น guest ตัวหนึ่งอยู่ใน อี เอส เอ็กซ์ ของเรานั่นเอง
ครับผมอ่าครับ ก็คือตอนนี้ง่ายๆคือเรามี physical server คือ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง
ใช่
แต่เราจะทำการ move ตัว guest โอ เอส ของ iServer วี หนึ่งร้อย เนี่ย
ใช่
จาก ยี่สิบเอ็ด ไปยี่สิบสอง
ใช่ ครับผม ซึ่งดูจากหน้าจอนะครับ
อ่า
ตอนนี้เครื่องเซิร์ฟเวอร์ วี ร้อย เนี่ย มันทำงานอยู่บน host ก็คือ สิบจุดสิบจุดสิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง
อ่า อย่างที่โชว์เห็นอยู่ตอนนี้
อ่า อ่า ที่โชว์อยู่ตอนนี้นะครับงั้นเวลาผม move เนี่ย ผมก็จะสั่งที่ vcenter นะครับ บอกว่า migrate นะครับ แล้วก็บอกว่า change host change host ก็คือบอกว่าเอา vm เนี่ยไป start แล้วก็ให้บริการต่อที่อีก host หนึ่งอีก physical server หนึ่ง
ครับผม
อ่า ผมกด next นะครับ แล้วก็เลือก destination นะครับ destination ผมก็เลือกเป็นเครื่องจุดสองสอง
ครับผม
อ่า กด next ไปนะครับ ให้เลือก priority ผมเลือกเป็น high priority อ่าแล้วผมก็กด next ต่อไปนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลสรุปคร่าวๆนะครับ ผมโอเคแล้วผมกด finish นะผมจะให้ดูหน้าจอของเครื่องผมนะครับ ที่ ping ไปหาเซิร์ฟเวอร์ วี ร้อย เนี่ย ในขณะที่มันกำลัง live migration อยู่ นี่อ่าตอนนี้
โอ้โห
complete แล้วครับ
หลุดไปแค่ ping เดียว
หลุดไปแค่ ping เดียวนะครับซึ่ง
อันนี้ คือการ move ตัว Guest โอ
ใช่
เอส จากเครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่ง
ใช่ ตอนนี้ Guest โอ เอส ของเราเนี่ย move จากเครื่อง ยี่สิบเอ็ด ไปให้บริการที่เครื่อง ยี่สิบสอง แล้วเรียบร้อย
โอ้โห
โดยที่ user เนี่ยเวลาใช้แอปพลิเคชันแทบจะไม่รู้สึกเลย เพราะว่าอย่างตอนนี้เรา ping อยู่เราหลุดไปแค่ ping เดียว
แต่ตะกี้ผมยังไม่ค่อยอยากเชื่อ ฟลุกหรือเปล่า
อ่า
ตะกี้คุณ move จากเท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ดมายี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ดมายี่สิบสอง
ฟลุกหรือเปล่า เดี๋ยวคุณ move กลับดิว่าเป็นยังไง
อ่ากลับนะครับ ลองดูบนหน้าจอนะครับ ตอนนี้เครื่องเซิร์ฟเวอร์ วี ร้อย เนี่ยอยู่ทำงานอยู่บน host สิบจุดสิบจุดสิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะครับอ่าผมสั่ง migrate อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำ
อ่า ครับผม
live migration นะครับ กลับไปที่เครื่องเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมเลือก destination เป็น สิบจุดสิบจุดสิบเอ็ดจุดยี่สิบเอ็ด นะครับ next นะครับ high priority นะครับ โอเคอ่าลองดูที่ ping อีกทีนะครับ
ครับผม
นี่กำลังย้ายได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ไหนไหนสม
หกสิบสามเปอร์เซ็นต์
สมราคาจริงหรือเปล่า โอ้โห
นี่ ping เดียวจริงๆ
ping เดียว
ping เดียว
นี่ ping หนึ่งนี่ประมาณสักกี่ millisec ครับเนี่ย
จริงๆ แล้วนี้ความห่างของแต่ละ ping เนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง วินาทีนะครับซึ่งถ้าเกิดเราใช้
หนึ่งวินาที
ping ระยะที่เร็วกว่านี้นะผมเคยทดลองเนี่ยได้อยู่ประมาณไม่เกิน สองร้อย millisec
สองร้อย millisec
ใช่
ย้ายจากเครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่งสองร้อย
ใช่
millisec
ใช่
จะเร็วไปไหนครับเนี่ย
ซึ่งทำให้แอปพลิเคชันที่เป็นพวก Speed Sensitive พวกเนี้ยมันไม่หลุดนะครับ อย่างเช่นการสตรีมมิ่งวิดีโอ การใช้งานเว็บแอปพลิเคชันพวกเนี้ย user แทบจะไม่รู้สึกว่าหลุดออกจาก session เดิมเลย
อื มหาคุณก๊อฟครับ นอกจาก vMotion ที่เห็นไปแล้วตะกี้นี่ ยังมีฟีเจอร์อะไรที่จะนำเสนออีกไหมครับ
ครับก็จริงๆแล้ว VMware นะครับยังมีฟีเจอร์ที่เป็น เอช เอ อื่นๆ อีกเยอะแยะ อย่างเช่นการทำ Heartbeat Check นะครับเราสามารถบอกว่าเอ่อ Physical Server เครื่องนี้ไม่พร้อมสำหรับ vm นี้
ครับผม
เราย้าย vm เนี้ยไป start ที่ Physical Server อีกเครื่องหนึ่งเลย หรือแม้แต่อย่างเช่นตอนกลางคืนใน
อ๋อ
Data Center เราเนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์บางเครื่องที่ ไม่ไม่ได้ใช้งานหรือว่า traffic น้อย
อ่าตอนกลางคืนไม่มีใครใช้อยู่แล้ว
อ่าเราก็ย้ายไอ้ vm พวกนั้นเนี่ยไปสตาร์ทรวมกันในเครื่องเครื่องเดียว
แล้วเครื่องที่เหลือก็
ดับไปเลย
ประหยัดพลังงาน
ใช่ แล้วตอนเช้ามาก็เปิดแล้ว move กลับไปใช้งานใหม่
โอ้โหฉลาดอะไรขนาดนี้
อ่าฮะ เรา go green กันจริง ๆ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราทำมันได้สำเร็จเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับถ้าดูจาก
สุดยอดนะครับ
topology เนี่ยนะครับก็คือเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นเบอร์ ห้าสิบ เนี่ยนะครับมันอยู่บน physical สองเครื่องนะครับซึ่งเครื่องของผมเองที่ ping นะครับที่ส่ง traffic ไปหาเซิร์ฟเวอร์เบอร์ ห้าสิบ เนี่ยอยู่ข้างนอกนะครับซึ่งก็คือเป็นเครื่องสีแดงนะครับตาม topology นี้นะครับถ้าเปรียบเทียบกับนะครับ Legacy Data Center Network นะครับซึ่งมีสวิตช์อยู่หลาย ๆ ตัว อ่า
ครับผม
เราจะทำแบบนี้ ไม่ได้เร็วเท่านี้เพราะเพราะว่า
เพราะอะไรครับ
เวลาที่ vm เนี่ยมัน move ไป start อีกเครื่องหนึ่งปุ๊บนะครับกว่าที่สวิตช์อีกตัวหนึ่งจะ learn ARP ใช่ไหมครับ
อ่า
ว่าอ่า vm เนี่ยมันมาแล้ว MAC address นี้ แล้วทำให้สวิตช์ทุกตัวใน network เนี่ยมันรู้ว่า MAC นี้มันถูกย้ายมาที่สวิตช์ตัวนี้แล้ว ใช้เวลาไม่น้อย
คือ Legacy อาจจะผ่านหลายสวิตช์หลาย hop ใช่ไหมครับประมาณนั้น
ใช่ ใช่นะครับ แต่ว่า Juniper qfabric ในที่นี้นะครับ ซึ่งเป็น network ที่ทำให้ทั้ง Data Center เนี่ยเสมือนว่าเป็นสวิตช์ตัวเดียวกันเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลา MAC มัน move ไปแล้ว มันย้ายไปขึ้นอยู่กับที่สวิตช์ตัวอื่นนะครับ มันจะรู้ทันทีนะครับทาง network มันจะรู้ทันทีว่า อ๋อ ตอนนี้ MAC นี้มัน move แล้ว
โอเคครับก็ได้ความรู้กันไปบ้างแล้วทีนี้ก็ขอสรุปเลยดีกว่าว่าการที่เราจะทำ virtualization นะครับหรือ เรียกอย่างหนึ่งว่าการที่เราจะทำเป็น cloud เนี่ย ทำจริงๆเนี่ยมีองค์ประกอบหลักๆสามอย่างนะครับอย่างแรกก็คือ virtual server
ครับ
อย่างที่สองคือ data center switch และอย่างที่สามก็คือตัว share storage นะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้คุณก๊อฟอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับสามสิ่งนี้แล้วกันครับ
ครับ ก็เรื่องของ virtual server เนี่ยเราน่าจะ ทราบคอนเซ็ปต์กันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามานานละนะครับ เรื่องของ vm อย่างที่แน่ๆก็คือที่เราโชว์ไปเนี่ยนะครับ ทีนี้ Data Center Switch นะครับ ก็จะตอบโจทย์ในส่วนของที่ vm ทำ
อ่า
ที่ virtual server ทำนะครับว่าทำไงให้มันเร็วนะครับทำไงให้ network มันเป็นผืนเดียวกัน แล้วก็ทำให้มันตอบโจทย์เรื่องฟีเจอร์ต่างๆที่ vm ทำได้ครับ
ครับผม
ส่วนท้ายเรื่อง Share Storage นะครับ ซึ่งเรื่องของ Share Storage เนี่ยเมื่อสักครู่นี้ผมใช้ trick อยู่นิดนึง
ครับผม
ครับก็คือ ตัวเนื้อ vm ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ผมทำการทำ Live Migration ไปเนี่ย ผมเอาไว้บน Share Storage ซึ่งเป็น iSCSI disk อ่านั่นหมายความว่าพอผมสั่งทำ
อ๋อ
Live Migration หรือ vMotion แล้วเนี่ยปุ๊บ มันจะย้ายข้อมูลพวกที่เป็นสถานะปัจจุบัน แล้วก็พวก dump memory หรือว่า RAM นั่นเองไปแต่ว่าตัวเนื้อ
ครับผม
vm หรือว่าตัว hard disk ของ vm พวกนั้นยังชี้ไปที่ตัว Share Storage ที่เดิม
เพราะว่า Physical Server สองตัวเนี่ยมันแชร์ storage ร่วมกันอยู่แล้ว
ใช่
ไอตัว hard disk ที่จะ migrate เลยไม่ต้อง migrate
ใช่
ก็ประหยัดการ traffic ได้อีก
ใช่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัว Data Center Fabric ของเราเนี่ย support เรื่องการเอา Share Storage มาใช้งาน อย่างเช่นพวก
ครับผม
เอฟ ซี นะครับ SAN หรือว่าพวก Lossless Protocol อย่างเช่น เอฟ ซี โอ อี
ครับผม
มาร่วมใช้งานได้นะครับไอ้พวกข้อมูลพวกนี้ traffic พวกนี้มันก็จะวิ่งอยู่ใน plane เดียวกันกับ Data Network ของเราเลย
ก็เรียกได้ว่างัดประสิทธิภาพ ของแต่ละเทคโนโลยีทั้ง สาม อันออกมาให้สุด แล้วมันก็จะผสมกันจนออกมาเป็น solution ที่เป็นแบบเป็น virtualization หรือ cloud นั่นเอง
ใช่นะครับก็วันนี้น่าจะได้เห็นกันคร่าวๆแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการทำงานร่วมกันระหว่าง Server Virtualization นะครับแล้วก็เรื่องของ Data Center Fabric เพื่อที่จะทำให้
ครับผม
Data Center ของเราเนี่ย go ไปที่คำว่า Cloud นั่นเอง
ครับผม
ก็ได้ความรู้กันพอสมควรแล้ววันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ